ขาว เนียน เฮ้ย หากลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรของแกเนี่ย
เราจะไปเว้ย
คนบ้าเหรอวะ อะไรวะตัวอย่างกับหมีเลย เฮ้ย คุณ
อืม
โห เฮ้ย ทิ้งเที่ยงนี่เมาแล้วเหรอเนี่ย ว่าไงดีวะเนี่ย ทิ้งไว้ให้อีก เดี๋ยวโดนไอ้พวกนี้มันมา ทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ ไอ้คุณ โอ้ยขี้ไม่ขี้เมาอย่างงี้วะเนี่ย เอางี้กันคุณไปบ้านผมก่อนลุกลุก อุ้ย อย่าอ้วกอย่าอ้วกอย่าอ้วก เอาจะอ้วกก็อ้วกก่อนเฮ้ยไหวแล้วคุณ เฮ้ย พ่อแม่ไปไหนหมดวะเนี่ยไม่ปล่อยลูกไว้อย่างงี้วะเนี่ยเอาคุณไปลุก มา
เฮ้ยคุณเป็นไรคุณเกิดอะไรขึ้นฮะ
นี่ ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่แล้ว เสื้อผ้าคุณทำอะไรฉันอะ
เอ้ยใจเย็นก่อน ผมไม่ได้ทำอะไรคุณคือ ผมไม่ได้พิศวาสอะไรคุณนะ คืองี้คุณใจเย็นคือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ คือเมื่อวานเนี่ย คุณเมาหนักมาก แล้วคุณก็ใส่ชุดผ้าถุงอะไรบ้าบออะไรของคุณก็ไม่รู้อะไปนอนอยู่ข้างต้นไม้แล้วคุณรู้ไหมว่ามันมีไอ้โรคจิตคนหนึ่งนะตัวใหญ่ๆนะพูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่องมันจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณผมก็เลยกระโดด เตะมันไปอะแต่ทีเนี้ยผมไม่รู้ผมจะพาคุณไปไหนอะก็ผมติดต่อใครที่รู้จักคุณไม่ได้เลยผมก็เลยพากลับมาบ้านน่ะ แต่ เรื่องเสื้อผ้าคือผมโทรให้น้องสาวผมอะเขามาเปลี่ยนชุดให้คุณผมไม่ได้เป็นเองแต่เสื้อผม ไว้ใจได้
โอเค ก็ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลฉัน แล้ว ฉันจะถามว่าทำไมฉันยังปวดหัวอยู่เลยอ่ะนี่ฉันดื่มหนักขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่น่าปวดขนาดนี้มั้ง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ้ยคุณไป เอ้ย โอ้โห เฮ้ย หัวโขกเลย เอาไงต่อดีวะ คุณ นอนไปนะคุณ ผมไม่กวนแล้ว เจ็บปะวะเนี่ย เฮ้ย เอา เฮ้ย นี่ ฌาปนกิจโปเนี่ย คุณ คืองี้นะ ผมว่าคุณน่าจะ แฮงก์อ่ะคือแบบคุณดื่มเยอะไปหน่อยอะผมเห็น ขวดไอ้นั่นเต็มตัวคุณไปหมดเลยอ่ะเอางี้นะเดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไป ชงน้ำมะนาวมาให้แก้แฮงก์
เหรอเออโอเค
อ่ะผมไปกันนะ ผมซันนะคุณ
เฟิร์น อืม
อีนี้ให้รู้จักนะคุณ
โอเค ปวดหัวขนาดนี้เลยเหรอ อืม มั้ง
เอ้าเฟิร์นนั่งก่อนดิ
อืม
เป็นไงดีขึ้นยัง
อืมดีขึ้นแล้ว
อันนี้อะไรมาเนี่ย
ช็อกโกแลตไงของโปรดซันไม่ใช่เหรอ
นี่ รู้จักกันแป๊บเดียวนี่รู้แล้วเหรอว่าซันชอบกินอะไร
รู้แล้วสังเกตเอา
เออ เราสองคนก็ รู้จักกันมาสักพักนะ ถามเราหน่อยดิ ไอ้วันนั้นที่ เราเจอแกครั้งแรกอะ เป็นไรอะทำไมถึงเมาขนาดนั้นอะ ฮะ ถามได้ปะเนี่ย
ได้ก็จริงๆอ่ะ ฉันก็มีแฟนน่ะแหละ แต่ว่าวันนั้นทะเลาะกันหนักมากๆแล้วเขาก็ไม่สนใจฉัน
อืม
อืมแต่ช่างมันเถอะเนาะไม่พูดถึงแล้ว
เฟิร์น คือคนเราอะ จะทะเลาะกันหรืออะไรก็ได้นะ แต่เราไม่ควรที่จะ ทำร้าย ตัวเองอะอย่างที่เฟิร์นทำจริงๆมันไม่น่ารักเลยนะ แต่ซันว่าจริงๆนะ คนน่ารักแบบเฟิร์นและนิสัยแบบเฟิร์นน่ะ สมควรได้เจอความรักดีๆบ้าง แบบคนดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ย
เนี่ย คิดอะไรปะเนี่ยเราอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้คิด ไหนช็อกโกแลตมาดิ
อืม
รู้ป่ะ ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีความหมายนะ
ว่า
มันก็เหมือนกับความรักก็แหละ ถึงข้างนอกมันจะดูขมๆแต่ข้างในมันก็หวาน ก็เหมือนกับคนบางคนนั่นแหละ ข้างนอกเขาอาจจะดูเป็นคนที่ลุกลี้ลุกลนดูสุขุมแต่ข้างในเขาอาจจะเป็นคนหวานๆโรแมนติกก็ได้ ใช่ไหม
แบบซันน่ะเหรอ
เนี่ย เราจะพูดมากเกินไปแล้ว เราไปหาน้ำมากินก่อน ไอ้คุณอร่อยไหม
อืมก็อร่อยดีนะ
บอกแล้วร้านเนี้ย the best เลย เป็นไรคุณ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
คุณไหวไหมเนี่ย
เช็คคุณอย่าทิ้งฉันไปไหนเลยนะ
นี่ เราเป็นตัวสำรองเหรอวะเนี่ย คุณฟังผมให้ดีนะ เมื่อไหร่ที่คุณเจ็บ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกไม่โอเค คุณโทรมาหาผมได้ทุกเมื่อเลยนะ ถึงผมจะไม่ใช่หมอ แต่ผมจะคอยให้คำปรึกษาคุณนะ ใครมา สวัสดีครับมีอะไรป่ะครับ
ผมชื่อเช็ค เป็นแฟนของเฟิร์นครับ
นี่คุณยังกล้ามาที่นี่เหรอครับ สิ่งที่คุณทำให้กับเฟิร์นเขาเนี่ย คุณรู้ไหมครับว่าเฟิร์นเขาเสียใจขนาดไหน
นี่คุณครับ ผมก็แค่จะมาเตือนคุณ เพราะว่าเฟิร์นเขายังรักผมอยู่ วันนี้เขายังอยู่กับคุณ วันหน้ายังไงเขาก็ต้องกลับมาหาผมอยู่ดี คุณมันก็แค่ตัวสำรองนะครับ ลองคิดดูดีๆนะครับ ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียใจไปมากกว่านี้
เออซันเฟิร์นว่าอาหารร้านนี้เขาไม่ค่อยอร่อยเนาะถ้าเกิดครั้งต่อไปอ่ะเฟิร์นขอเลือกร้านอาหารแล้วกันนะ ซัน เป็นไรปะเนี่ย
เฟิร์นยังรักแฟนเก่าอยู่ปะ เฟิร์นก็น่าจะรู้นี่ ว่าที่ซันทำทุกอย่างเนี่ย ซันรู้สึกไงกับเฟิร์น
เออ คือ
คืออะไรอะเฟิร์น คือเฟิร์นจะบอกว่า ไม่ได้คิดถึงเขาเหรอ เอางี้แล้วกันเฟิร์น ฉันไม่อยากทำให้ทุกอย่างมันยากอะ เอาเป็นว่า รถซันจอดอยู่นู่นนะ ถ้าเฟิร์นยังโอเคกับซันอยู่อะ ซันจะรอที่รถนะ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะซัน
ไม่ต้องพูดกับเฟิร์น แต่ถ้าเฟิร์นคิดว่า มันไม่ใช่อ่ะ ก็แค่ ลืมมันไปซะ ฉันไม่คิดมากหรอก อ๋อ แล้วแฟนเก่าของเฟิร์น เขาอยู่แถวนี้นะ แล้วซันอยากจะบอกอีกอย่างด้วย ซันไม่ใช่ตัวตายตัวแทนของใครอ่ะ เฟิร์นก็ อย่าทำตัวเป็นวันทองสองใจแล้วกัน
ซัน
ฝนที่โปรยลงมามันทำให้ชาไปทั้งใจ หลับตาครั้งใดก็มีแต่เพียงภาพเธออยู่ในนั้น ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่ฝัน อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา
ผมชักจะอดใจไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นๆก่อนสิคะ เราจะมามีอะไรกันบนรถสามีของฉันไม่ได้นะ
ตอนนี้ผมเครื่องติดแล้วนะ อีกอย่างผัวคุณก็มาอยู่ด้วย ผมขอเร่งเครื่องต่อเลยก็แล้วกัน
ใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
สวัสดีครับคุณปิ้น อ่ะ เออคุณซันสวัสดีครับ
เออ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์ครับ ผมเป็นคนขับรถของ BRC Group ผมได้ถูกคุณซันว่าจ้างมา ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แหม่นี่มาทันเวลาพอดีเลยนะ ผมลืมเลย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ เที่ยวให้สนุกล่ะ
อ๋อค่ะที่รัก ตั้งใจทำงานนะคะ บ๊ายบาย
จ้ะบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ คุณซัน ไม่ได้จะไปด้วยกันเหรอครับ
ไปด้วยกัน อ๋ออ๋อ อะไรนะครับ
ก็คุณซันบอกให้ผมมารับคุณปิ้น เพื่อไปทานอาหารกับคุณซัน ซึ่งเป็นสามี ก็คุณซันก็ ต้องไปด้วยกันไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเออโอ้โหลืม ผมนี่ขี้หลงขี้ลืมจริงๆเลยเนาะขอบคุณนะเออคุณเจมส์
เออครับ
โอเค
งั้นเราไปกันเลยนะครับ
ครับครับไปเลยครับ
นะผมปิดเลยนะครับ พร้อมกันนะครับ
พร้อมครับ
ช่วงนี้แอร์ร้อนหน่อยนะครับพอดีคอมแอร์ตอนนี้กำลังเสียอยู่นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถึงว่าสิคะมันค่อนข้างจะร้อน
ครับไม่เป็นไรหรอกครับ
อ๋อ เออ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณชื่อเจมส์ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เออ คุณเจมส์คะพอดีว่าฉันกับสามีคุยกันนะคะบอกว่าอยากจะเปลี่ยนร้านไม่ทราบว่าคุณเจมส์พอจะพาไปที่ร้านอื่นได้ไหมคะ
ผมเกรงว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ผมพูดได้ไหมครับคุณสัน
อ๋อพูดได้สิพูดมาเลย
จริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์นะครับเรากำลังจะไปงานปาร์ตี้กันนะครับ
อ๋อ ปาร์ตี้นี่เอง
พอดีมันเป็นเซอร์ไพรส์ทางคุณซันเขาเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วตอนนี้เพื่อนๆกับครอบครัวของคุณซันเนี่ยเขาก็รอกันอยู่ที่นั่นแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแค่เรานะครับ
อืม
อ๋อ เป็นเซอร์ไพรส์จากที่รักนี่เองอะแล้วอย่างนี้ฉันจะไม่ไปได้ยังไงล่ะคะน่ารักที่สุดเลยนะคุณเนี่ย
นั่นน่ะสิก็ทั้งหมดเนี้ยเป็นแผนของผมเองผมทำเพื่อคุณไงนะจ๊ะที่รัก
เออ
คุณเจมส์
ครับ
เดี๋ยวคุณช่วยจอดรถข้างทางให้ผมแป๊บหนึ่งสิพอดีผมต้องรีบโทรศัพท์ด่วนนะ
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวเรามายืนรอตรงนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ เออคุณเจมส์คะ
ครับ
พอดีว่าฉันเห็นคุณเจมส์ขับรถดูมั่นใจมากเลยค่ะเวลาเลี้ยวหรือว่าจะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเจมส์ขับรถมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะสักปีหนึ่งอะนะครับ
อ๋อปีหนึ่ง
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวคุณเจมส์คะแล้วตอนนี้คุณเจมส์อายุเท่าไหร่อะคะ
อ๋อปีนี้23พอดีครับ
อุ้ยยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ อะไรเหรอครับ
เออเดี๋ยวค่ะคุณเจมส์ คือ แล้วอย่างนี้คุณเจมส์เป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าเป็นคนกรุงเทพอะคะ
อ๋อจริงๆก็เกิดกรุงเทพเลยแหละครับ แต่ว่าพอดีที่บ้านเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกัน
อ๋อ อ๋อเราได้ไปเยี่ยมที่บ้านบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็เพิ่งออกมาทำงานก็ยังไม่ได้ไปเลยครับ
นี่คุณเจมส์ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนยางมันแบนๆน่ะคุณเจมส์ไปดูให้หน่อยสิ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
เป็นไงบ้างคุณ
เรียบร้อย ทำแผนเป๊ะ เป็นไงบ้างอะคุณเจมส์
ครับ ยางแบนครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีอะคะ
แย่เลยสิอย่างนี้เราก็ไปไม่ทันนะสิ
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณเจมส์งั้นเดี๋ยว คุณเจมส์ไม่ต้องทำงานแล้วค่ะเดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่ไปเอง
อ๋อดีเลยถือเป็นความคิดที่ดีงั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันเองคุณก็เปลี่ยนยางอะไรให้เรียบร้อยแล้วกัน ไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว แค่เปลี่ยนยางแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เอาไงดีอะ
เรียบร้อยครับคุณซันเราไปกันต่อได้แล้วครับ
คุณเจมส์นี่เก่งจังเลยนะคะทำได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเก่งไปแล้วทุกเรื่องเลยนะคุณเจมส์
ครับ เราไปกันเลยไหมครับ
ไป
เชิญครับ
โอเค
ขึ้นรถแล้วครับ
เก่งมากเลยเนาะ
ครับ <sighs> ดีนะครับที่ผมเปลี่ยนยางไว้ก่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะมีปัญหาอื่นตามมาเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ นี่คุณทำอะไรสักอย่างสิ
คุณเจมส์คะ คุณเจมส์รู้ไหมคะคุณซันน่ะเขาไม่เคยสอนให้ฉันขับรถเลยอะค่ะ ทำไมคุณเจมส์ไม่ลองสอนฉันขับรถบ้างล่ะคะ
ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าเวลานี้เนี่ยน่าจะไม่เหมาะนะครับ
อ๋อตอนนี้แหละค่ะเพราะว่ายังไงตอนนี้คุณเจมส์ก็ขับรถอยู่ คุณเจมส์ช่วยสอนฉันหน่อยนะคะไอ้ปุ่มนั้นน่ะมันคืออะไรเหรอคะ
อันไหนเหรอครับ
ปุ่มนั้นนะคะปุ่มนั้นเลย
อ๋ออันนี้เขาเรียกไฟฉุกเฉินนะครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋ออันนั้นเป็นไฟท้ายครับ
แล้วอันนี้คะ
อันไหนครับ
อันนี้ค่ะอันนี้
คุณปิ้นครับคุณปิ้นคุณปิ้น
อันนี้ อันนี้ค่ะคุณเจมส์
นี่นายขับรถภาษาอะไรของนายวะเนี่ยเกือบทำเราตายยกคันเลยนะไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิขับรถยังไงทำไมไม่มองทางเลยอะ
แต่คุณปิ้นเป็นคนทำนะครับ
นี่คุณยังมาเถียงอีกเหรอแต่คุณเป็นคนขับรถนะคุณก็จะรู้ทางมั้งสิโถว่าจะเถียงทำไมเนี่ย
ที่รัก คุณดูสิฉัน ตกใจจนมือสั่นไปหมดแล้วค่ะ
ใจเย็นนะค่อยๆหายใจหายใจลึกนะโอ้โอ นี่นายฉันถามนายจริงๆเถอะบริษัททำไมถึงต้องจ้างคนโง่ๆอย่างนายมาด้วยเนี่ยฮะขับรถแค่นี้ยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่คุณซันครับเหตุการณ์ครั้งนี้ ภรรยาของคุณเป็นคนทำนะครับไม่ใช่ผม
นี่ นายจะมาโทษฉันเหรอ ได้ งั้นสะพงสะพายอะไรวันนี้ฉันไม่เอาละฉันจะกลับบ้านวนรถกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
นี่คุณ ผมเข้าใจคุณนะคุณใจเย็นก่อน ยังไงผมก็จะทำตามคุณแล้วกันนะ นี่นายรีบพาพวกเรากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยตกใจกันหมดแล้วเนี่ย
เข้าใจแล้วครับ
ดีไปสิ บื้ออยู่อะไรเรา ไปสิ นั่งบื้ออยู่เลยเราเร็วๆ นี่แกฟังสาวคนไม่รู้เรื่องไงวะ ฉันบอกให้แกพาไปส่งฉันที่บ้านไม่ใช่พากลับมาที่เดิม
ที่รัก คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะคะแล้ว ร้านอาหารล่ะ นี่เช็คค่ะเขาเป็นเพื่อนฉันเองพอดีว่า ฉันเจอเขาระหว่างทางค่ะก็เลยชวนติดรถมาด้วย
เรียบร้อยไหมเจมส์
เรียบร้อยครับท่าน
แล้วเรื่องกล้องล่ะ
นี่ครับ ไฟล์วิดีโอแล้วก็ไฟล์ภาพทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยครับ
ขอบใจมากนะ นี่ ลิน คุณคิดว่าผมโง่มากเหรอฮะ คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใคร คุณพาชู้ มามีอะไรกันในรถ คุณนี่มัน ชั่วได้ใจจริงๆเลย และไหนล่ะที่คุณบอกคุณรักผมแค่คนเดียวฮะจะซื่อสัตย์ จะไม่มีคนอื่น และทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ซันคือทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะคุณกำลังเข้าใจผิดอยู่อะ
ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นนะ แต่ก็ดีแล้ว ผมได้เอาไฟล์เนี้ย ไปให้ทนายเรื่องมันเลยจบ
ทนายอะไรอะคะคุณจะทำอะไรอะ
นี่โง่หรือไงฮะ คิดว่าผมไม่รู้เหรอฮะ ว่าสองคนทำอะไรกันน่ะ ผมให้เจมส์เนี่ย เขาบันทึกทุกอย่างในรถหมดแล้ว ก็ดี หลังจากนี้คุณกับผมเนี่ยเราจะหย่ากัน และคุณจะไม่ได้เงินจากผมแม้แต่บาทเดียวคุณจำเอาไว้ด้วย ขอให้คุณเนี่ย มีความสุขกับมันแล้วกัน
ซัน ฉันขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งนั้นนะ นี่แหละผลกรรมของคุณเนี่ย
ซัน
คุณปิ้นผมเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ไม่ต้องมาแตะตัวฉัน จะไปไหนก็ไปเลยไป
โอเคงั้น ผมไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คอย่าเพิ่งไป แล้วฉันจะกลับยังไงวะเนี่ย โอ๊ย